สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Pop Star Winner Pop Star Winner เป็นแอปที่ เล่นเกมแล้วก็ สะสมเหรียญ และของรางวัลเข้า True Money Wallet ได้ การถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แอปนี้มีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าพอเรากดถอนเงินเรารอไม่นานไม่นานจริงๆ เงินก็เข้า ไม่ต้องรอจนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้คือข้อดี ส่วนข้อเสียของแอปนี้ก็คือ การเล่นหรือการทำงานของเขามันมีขีดจำกัดในแต่ละวัน เออ เนี่ย เราไม่สามารถที่จะเล่นได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ได้รับคะแนนทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่ เรา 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 เขาเรียกอะไร เขากำหนดขีดจำกัดมาว่าวันหนึ่งอ่ะเราสามารถเล่นได้ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งโดยรวมๆแล้วนะ แอปเนี้ยถ้าเล่นจริงๆอ่ะก็จะอยู่ประมาณ สิบ วันทำการ ประมาณ สิบ วันเราถึงจะได้ถอนได้ อันนี้คือคนที่ เขาเล่นแล้วเขาบอกมา ส่วนตัวนะของนุชเล่นแอปเนี้ยหลายหลายเครื่อง เออสองเครื่อง เอาสองเครื่องพอ เครื่องนี้ด้วยแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งด้วย เครื่องหนึ่งนุชเล่นแบบไม่แนะนำใคร ซึ่งตัวนั้นนุชถอน สิบ บาท การถอนเงินของแอปเนี้ย เริ่มต้น สิบ บาท แล้วก็ สิบ บาทนะมันถอนได้ตลอด ซึ่ง สิบ บาทมันจะต้องใช้ทั้งเพชรแล้วก็ใช้ทั้งคะแนนในการถอน แต่ถ้าเราถอนยอดที่มันสูงกว่า สิบ บาทอะไม่ต้องใช้ ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมก็คือตรงนี้ การเช็คอินประจำวัน หรือคำว่างานตรงนี้ หรือเมนูพวกนี้เราก็สามารถหาคะแนนได้เหมือนกัน ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ ก็คือที่เขียนว่าเชิญเพื่อน เราสามารถกดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนการถอนเงินก็คือข้างบนตรงนี้ที่เขียนว่าถอน อันนี้คือในหน้าการถอนเงินนะคะ อย่างที่บอกว่าแอปเนี้ยมันถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท ซึ่ง สิบ บาทอ่ะเราจะต้องใช้ทั้งคะแนนแล้วก็จะต้องใช้ทั้งเพชร แต่ถ้าเราถอนยอดที่มันสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็สูงสุดก็คือ หนึ่งพัน อันนี้ไม่ต้องใช้เพชรนะคะ ใช้เหรียญคะแนนใช้เหรียญทองอย่างเดียวก็ได้แล้ว วิธีการถอนของแอปไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ให้เรากดจำนวนเงินที่เราอยากจะถอน เสร็จแล้วกดที่เขาเขียนว่าถอนเงินสด สำหรับคนที่ถอนครั้งแรกอ่ะ เขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ก่อนนะ แต่อย่างของนุชอะถอนหลายรอบแล้วก็ไม่ต้องใส่ เราสามารถกดที่คำว่าสมัครการถอนได้เลย หลังจากนั้นให้เรากดที่คำว่ายืนยัน นี่นะ การถอนเงินจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการ อ่ะ อันนี้ถอนแล้วคะแนนของเราก็ลดแล้ว ส่วนบันทึกการถอน นี่ อ่ะ อันนี้คือบันทึกการถอน แอปนี้นุชก็ถอนมาได้หลายพันแล้วนะสำหรับการเล่นเกมแล้วก็ สะสมคะแนนแล้วก็แลกของรางวัลหรือถอนเงินเข้า True Money Wallet จริงอยู่ว่านุชอาจจะมีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนด้วย แต่ว่าถ้า ถ้าเราแค่แนะนำเพื่อนแล้วเราไม่ไม่ทำอ่ะโอกาสที่เราจะได้เงินเพิ่มเติมมันก็ค่อนข้างยากถูกปะแต่นุชให้ดูแล้วนะคะว่านุชเล่นจริงแล้วก็ ถอนได้จริง การแนะนำเพื่อนมันก็เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งในการหาเงินออนไลน์เท่านั้น แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าคุณคิดว่าคุณจะหาเงินออนไลน์ คุณก็ต้อง ทำเองด้วย แนะนำเพื่อนด้วย ส่วนเว็บหรือแอปไหนที่ เราไม่ชอบแนะนำใคร เราแนะนำใครไม่ได้ เราไม่อยากแนะนำใคร มันก็ถอนได้ เพียงแต่ว่า เราต้องเข้าใจในในระบบกลไกของการแนะนำเพื่อนด้วย ถ้าเราไม่แนะนำเพื่อน เราจะได้ถอนเหมือนคนที่ เขาถอนบ่อยๆ เราก็ต้องขยันมากกว่าเขานิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมาถอนเงินของ Pop Star Winner ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ยอดเงินก็คงไม่ต้องแปะให้ดูหรอกเนาะ เพราะว่าอัปเดตไปก็ค่อนข้างบ่อย ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเขาจ่ายจริงไหม ก็ เออเชื่อเถอะค่ะ นุชไม่หาเว็บหาแอปที่ไม่จ่ายแล้วมาบอกว่าจ่ายหรอก มันไม่มีประโยชน์ ไปทำคอนเทนต์อื่นที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้ดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมา ถอนเงินของ Pop Star Winner ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ